Open the door slowly and step out.
Going on? That's fucked up. That's dog is in the back. My dog is choking right
Get out of the car!
What can you do to
help me out right now?
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 5 ธันวาคม 2020 เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามหยุดรถ SUV สีดำคันหนึ่งเพราะว่ารถคันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถ เจ้าหน้าที่ทำการเปิดไซเรนเพื่อบอกว่าให้รถคันดังกล่าวจอด รถ SUV สีดำคันดังกล่าวนั้นรับรู้ แต่เขาเลือกที่จะส่งสัญญาณโดยการเปิดไฟเลี้ยว ชะลอความเร็ว และขับรถต่อไปอีก 1.1 ไมล์ ก่อนจะจอดรถยังปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ซึ่งผู้ที่ขับรถ SUV สีดำคันดังกล่าวก็คือพลทหารร้อยโทท่านนี้ เมื่อรถของพลทหารหยุดลง เจ้าหน้าที่ตำรวจชักอาวุธขึ้นจ่อและบอกให้คนขับรถหรือพลทหารนั้นลงจากรถเดี๋ยวนี้
Driver, roll the window down.
Felony traffic stop.
Put your hands out the window. Put your hands out the window.
He's not complying, Joe.
Come around your side.
Let me see your hands. How many occupants are in the vehicle?
What's going on?
How many occupants are in your vehicle?
It's only myself. Why are your weapons drawn? What's going on?
Open the door slowly and step out.
Not complying, Joe.
พลทหารเห็นทีท่าว่าไม่ดีจึงหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป เพื่อความปลอดภัยของเขาและเพื่อเป็นหลักฐาน พร้อมกับชูมือออกมานอกรถ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขานั้นไม่ได้คิดทำร้ายตำรวจ และเขาให้เหตุผลที่ว่าทำไมถึงไม่ยอมจอด เพราะว่าถนนตรงนั้นมืดมาก เขาเลยขับรถมายังที่ที่สว่างกว่า ซึ่งก็คือปั๊มน้ำมันแห่งนี้ เพื่อปกป้องความปลอดภัยของตัวเขาเอง
Open the door!
I'm not getting out the vehicle. What's going on?
Get out the car!
What's going on?
Get out of the car now! Keep your hands outside the window!
My hands are right here. What's going on?
Get out of the car now!
Get out of the car!
Now!
What's going on?
Get out of the car now!
Get out of the car!
ถึงกระนั้นไม่ว่าพลทหารจะพูดอะไร เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงใช้ปืนจ่อไปที่เขา บวกกับการใช้เสียงดังตะคอกให้เขานั้นลงมาจากรถ ซึ่งดูเหมือนว่าตำรวจเองก็จะมีอารมณ์แฝงอยู่ในการควบคุมสถานการณ์นี้เช่นกัน
You're being stopped for a traffic violation. You're not cooperating at this point right now.
เจ้าหน้าที่บอกกับพลทหารว่าสาเหตุที่จับกุมพลทหารนั้นเพราะว่าเขานั้นไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนรถ และสาเหตุที่จำเป็นต้องเอาปืนจ่อเขาก็เพราะว่าเขานั้นไม่ยอมจอดรถ จึงทำให้เจ้าหน้าที่เกิดความสงสัยว่าเขานั้นอาจจะมีพิรุธหรือเป็นคนร้าย จึงจำเป็นต้องควักอาวุธปืนขึ้นจ่อเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่นั่นเอง
I'm honestly afraid to get out. Can I?
ในส่วนนี้เราขอเล่าเหตุการณ์ก่อนนะครับว่าสาเหตุที่รถของพลทหารนั้นไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนรถก็เพราะว่ารถของพลทหารนั้นเป็นรถใหม่ซึ่งยังไม่มีป้ายทะเบียนซึ่งโดยปกติแล้วรถใหม่จะติดแผ่นป้ายทะเบียนชั่วคราวซึ่งเป็นกระดาษแข็งอยู่บริเวณทะเบียนรถแต่พลทหารนั้นได้ติดเอกสารนั้นไว้ภายในรถที่กระจกด้านหลังแต่ด้วยความที่ฟิล์มของกระจกเองอาจจะมีสีที่เข้มจึงทำให้เจ้าหน้าที่มองไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียนชั่วคราวนั้นนั่นเอง
I'm honestly afraid to get out. Can I
Yeah, you should be.
ask you
Get out.
what's going on?
Get out!
What did I do?
Get out the car!
Get out now!
I have not committed any crimes.
You're being stopped for a traffic violation. You're not.
เมื่อพลทหารนั้นไม่ฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่ที่ให้เอาเข็มขัดออกและลงมาจากรถ
Get your hands
Get out of the car now. Get out of the car.
Get your hands off me, please.
Get out of the car.
Get your hands off me.
You know what?
Get your hands off me. Get your hands off me.
Not a problem.
I didn't do anything.
Back up, Daniel.
Whoa, hold on.
Hey.
What's going? Hold on.
AO4 OC is deployed.
That's fucked up. That's fucked up.
Get out of the car now!
Sir, just get out the car!
I'm trying to breathe. Ugh.
Get out of the car now!
That's fucked up. That's really fucked up.
Get out of the car and get on the ground now!
เจ้าหน้าที่จึงหยิบสเปรย์พริกไทยฉีดไปที่พลทหารจนทำให้น้ำตาลูกผู้ชายไหลออกมา
I don't even want to reach my seatbelt.
Get out of the car!
Look, my hands
Take your seatbelt off and get out of the...
look.
Take your seatbelt off.
Look, my hands are out.
Take your seatbelt off and get out of the car.
My hands are out.
Don't reach in there, Daniel. Don't reach in there.
My hands are out, please. Is your commanding officer available?
Let's go! Get on the ground. Get on the ground.
Can you please talk to me about what's going on?
Get on the ground now! Get on the ground or you're getting sprayed again. Get on the ground.
Can you please talk to me about what's going on?
Get on the ground. Get on the ground now!
This is fucked up.
I agree.
Please.
Yes. Yes, we will.
Stand up for me. Stand up, okay?
This is fucked up.
Is there any weapons on you, sir?
No.
Okay. Any weapons in the vehicle?
Yes.
Okay.
เจ้าหน้าที่หนุ่มอีกคนไปตรวจค้นรถของพลทหารซึ่งพลทหารนั้นก็บอกว่าเขานั้นพกปืนมาด้วยและเจ้าหน้าที่หนุ่มอีกคนได้ทำการตรวจสอบหมายเลขของปืนเพื่อยืนยันว่าปืนนี้เป็นปืนของเขาจริงหรือไม่
We're on a firearm.
X-ray Delta 996874. XD 996874.
ซึ่งตรงนี้เองที่ทำให้พลทหารนั้นทำการฟ้องร้องว่าตำรวจนั้นค้นรถของเขาอย่างผิดกฎหมาย เพราะในส่วนนี้ถือว่าพลทหารนั้นถูกจับแล้ว เขานั้นถูกจับกุมและใส่กุญแจมือ อีกทั้งยังถูกรอบล้อมไปด้วยตำรวจที่จับแขนของเขาอยู่ พร้อมกับเจ้าหน้าที่แพทย์ที่อยู่ข้างๆเขาถึง2คน เท่ากับว่าจากคลิปนั้นเขานั้นแทบไม่มีโอกาสที่จะก่อความอันตรายใดๆได้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปค้นรถเขาในระหว่างนั้นเท่ากับว่าเป็นการค้นหาที่เกินกว่าเหตุ ไม่เกี่ยวข้องและไม่สมเหตุสมผลกับเหตุผลที่จับกุมเขาเพราะเรื่องการไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน ซึ่งการพกปืนของพลทหารก็ถูกกฎหมายด้วย หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ปล่อยตัวพลทหารและผ่านมาไม่นานเมื่อคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกมา เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ฉีดสเปรย์พริกไทยถูกไล่ออก เพราะว่าเจ้าหน้าที่ดังกล่าวนั้นทำเกินกว่าเหตุ อีกทั้งคลิปดังกล่าวยังเป็นไวรัลทำให้ภาพลักษณ์ของตำรวจนั้นเสียหาย และเขานั้นไม่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนอีกต่อไป การสั่งพักงานหรือการหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ช่วยอะไร หัวหน้าจึงทำการไล่เขาออกจาก ตำรวจ
Take your seatbelt off and get out of the car.
การสอบสวนพฤติกรรมของตำรวจท่านนี้ระบุว่าเขานั้นควบคุมสถานการณ์นี้ได้ไม่ดี อีกทั้งยังมีการใช้อารมณ์ในการควบคุมสถานการณ์ ส่งผลกระทบต่อพลทหารและความเชื่อมั่นของประชาชน อีกทั้งยังเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับรุ่นน้อง ซึ่งรุ่นน้องท่านนี้ก็คือตำรวจอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เปรียบเสมือนตำรวจฝึกงานก็ว่าได้ เพราะว่าตำรวจท่านนี้เพิ่งจบจากโรงเรียนตำรวจมาได้เพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้นทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจใหม่คนนี้ยังไม่ถูกไล่ออกและปฏิบัติหน้าที่อยู่ การฟ้องร้องของพลทหารว่าตำรวจดังกล่าวนั้นใช้กำลังเกินกว่าเหตุทำให้ศาลตัดสินให้เจ้าหน้าที่ที่ใช้พริกไทยฉีดใส่เจ้าหน้าที่ทหารต้องชดใช้ค่าเสียหาย 2,685 เหรียญ และเจ้าหน้าที่ตำรวจใหม่เหตุที่เขาเข้าไปค้นอาวุธปืนของพลทหารโดยไม่ชอบทำให้เขาต้องชดใช้ค่าเสียหาย 1,000 เหรียญ ซึ่งในขณะนี้พลทหารจ่าโทของเราก็ยังคงยื่นอุทธรณ์คดีความต่อศาลและคดีความก็กำลังอยู่ในระหว่างพิจารณาจนถึงเวลานี้ หากมีข้อมูลอันใดที่ทางเราให้ไม่ครบถ้วนหรือผิดพลาด ผู้ชมสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูล รวมถึงคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนี้เลย หากคุณผู้ชมชอบคลิปแนวเล่าเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ และจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแนวนี้อีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ